เขาให้กินยาเขาให้กินวันละสามครั้งก็กินแค่วันละสองครั้งเอง
ต่อหมอสั่ง
ก็มันจะกินมันก็ มันก็จะหลับไง ก็ทำงานอยู่ทีนี้พอกลัวหลับเราก็เลยไม่กล้ากินไง สลึมสลือ ว่าเมื่อเมื่อไหร่มันจะหายเนาะ ไปเก็บเอาขวดนมขวดน้ำเก็บเข้าไปข้างใน เอานี่เอาเก็บ นี่อันนี้ในนี้ด้วยนี่ ขวดน้ำ มันจะไม่เกะกะ สวัสดีค่ะพี่อ้วน ตาจะหลับ กินยา กินยาแล้วตาจะหลับ สู้สู้ สู้สู้ <laughs> พี่อ้วน อันนี้นะถ้ามันไม่มีวึบวับวึบวับข้างหลังมันก็สวยดีนะ เห็นไหม อะ แต่มันวึบวับวึบวับข้างหลังอะ ถ้า ถ้าเราไปนั่งที่พื้นนะ ที่เป็นสีพื้นไม่ใช่มีสีแบบนี้นะมันก็โอเคนะ อืม เราต้องไปนั่งไปนั่งไอ้ด้านหลังที่มันเป็นสี background อ่ะสีคล้ายๆ background อันเนี้ย background พื้นที่เราจะใช้อ่ะ อืม มันจะกลืนกัน อืม เดี๋ยวหนูลองขยับนี้เดี๋ยวนี้ คือคือจะนั่งต่ำๆอ่ะ คือนั่งต่ำๆอ่ะนั่งแบบเนี้ยเออไม่ได้เนาะ คือ background backdrop มันมันสูง จะต้องไม่ให้มันมีอะไร ใช่ ก็คือมันมีผ้าไงพี่พี่อ้วน คือถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เราจะต้องเออ เราจะต้องเอ่อนั่งเหมือนผนังบ้านอย่างเงี้ย ผนังบ้านพี่อ้วนอย่างเงี้ย เออ ผนังบ้านพี่อ้วนอ่ะ ที่มันเป็นสีขาวล้วนหรืออะไรสักอย่างนึงไปเลยอ่ะ เออ อันนี้มันมันก็แวบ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  เออ ไหนจะเลือกสีใหม่ดิเออเนี่ยเห็นไหม มันอยู่ที่เราเลือกสีนะ อืม อันนี้เราจะต้องมีภาพไปไว้เยอะๆแล้วเอาไว้เลือก เราสามารถใช้ซ้ำได้เพราะว่าหนึ่งถ้าเราไลฟ์นะเราเปลี่ยนเสื้อเราเปลี่ยน เราเปลี่ยนเสื้อเอ่อเปลี่ยน ลักษณะท่าทางเราได้อยู่แล้วเนี่ย อ่าเห็นไหม เออ สวัสดีค่ะแม่น้องอุ๋มคนสวย แม่น้องอุ๋ม แม่น้องอุ๋มสวัสดีค่ะป้าอ้วน แม่น้องอุ๋มเนี่ยถนัดทำคลิปนะ <laughs> พี่แดงเข้าไปดูเข้าไปดูเอ่อไลฟ์คลิป <laughs> ไปดูคลิปแต่แต่ไม่ไลฟ์ไม่ค่อยไลฟ์ใช่ไหม แต่ไลฟ์ไม่ค่อยเห็นแต่ว่า อ่าขยันทำคลิป อืม อืม